โอเค วันนี้มาดูไอเดียเรื่องของการทำ portable mode นะครับสำหรับการประชุมสภานะครับ หลาย ๆ ครั้งเราไปประชุมแล้ว เราต้องมีการคีย์รายชื่อของผู้บริหารนะครับ แล้วก็สมาชิกสภาของแต่ละเทศบาล ทีนี้เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะพิมพ์ชื่อไว้ แล้วก็ทำให้ตัว OBS ตัวเนี้ยนะครับมันเป็น portable mode โดยมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว cover นะครับ ตัวกล้องแบบ full นะครับ กล้องแบบมีป้ายชื่อนะครับ ขึ้น lower third แบบนี้นะครับ มีหัวข้อของการระเบียบวาระนะครับ เพื่อให้คนที่ดูทางบ้านสามารถที่จะติดตามได้อย่างแบบต่อเนื่องแล้วก็เรียลไทม์นะครับ มีฟังก์ชันของเอ่อ presentation นะครับ ขึ้นด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ presentation แบบเต็มนะครับ ในเคสนี้เราจะทำให้มันเป็นแบบ portable นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาไฟล์ทั้งหมดนะครับ เก็บเข้าไปใน Thumb Drive แล้วก็ไปรันอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้นะครับ โอเค เราเสียบ Thumb Drive เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ portable mode นะครับ ที่เราเซต config ค่าไว้นะครับ แล้วก็ archive มันนะครับทำให้เป็นไฟล์ zip นะครับ ในเคสนี้ผมตั้งเป็น OBS meeting โอเค นะครับ ก็จะได้ OBS meeting นะครับ จากนั้นก็ send to เอส เอส ดี โอเค เราก็ copy ไฟล์เข้ามาใน Thumb Drive ตัวนี้นะครับ ขนาดไฟล์โดยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะไบต์นะครับ ขั้นตอนกระบวนการตรงนี้นะครับ เรา copy ไฟล์แล้วก็ zip ไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัว Thumb Drive นี้ออกมานะครับ แล้วก็ไปเสียบกับโน้ตบุ๊กเครื่องอื่นนะครับ ที่เราจะใช้รันระบบนะครับ จากนั้นเราก็ copy ไฟล์ <coughs> ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ <coughs> OBS Meeting นะครับ Copy นะครับ แล้วก็ไปไว้ใน Drive C <coughs> วางทับใน Drive C เลยนะครับ แล้วก็แยกไฟล์ออกมา เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็บูมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ OBS Meeting นะครับ แล้วเราก็ย้ายมาไว้ใน Drive C อีกทีหนึ่ง <coughs> โอเค แล้วเราก็เปิด OBS ตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ รันขึ้นมาได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องมีกระบวนการอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะครับ ก็จะได้ OBS อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ สามารถที่จะรันผ่าน OBS ปกติได้เลยนะครับ เอฟ สอง นะครับ ประชุมสภา เอฟ สาม แบบกล้องเต็ม เอฟ สาม เอฟ สี่ นะครับ มีป้ายชื่อขึ้น เอฟ ห้า นะครับ แบบ lower third เอฟ หก เอฟ เจ็ด นะครับ ป้ายชื่อก็สามารถที่จะสลับเปลี่ยนได้จาก lower third ตัวนี้เลยนะครับ ปิด แล้วก็เปิดชื่อประชุมสภาขึ้นมานะครับ เปลี่ยนชื่อตามตำแหน่งนายกนะครับ รองนายก ปลัด รองปลัดนะครับ สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภา ท่านต่างๆ สามารถเอาขึ้นมาสลับเปลี่ยนได้แบบรวดเร็วแบบนี้เลยนะครับ ช่วยสะดวกสำหรับการประชุมสภาง่ายดายโดยใช้ Thumb Drive เอาไปแยกไฟล์ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ ก็พร้อมสำหรับการทำงานทันที โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับ